กี้ เฮ้ย เห็นด้วยตะกี้ เร็วนี่เร็วลูกเนี่ย อย่าเข้ามาด้วย
อย่าเข้ามานะเว้ย
น้องทันตามพี่น้อง
พี่รู้จักป่ะพี่
ไม่รู้จักน่าจะเป็นพวกโจรป่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด หยุดด้วย
พี่เราต้องวัดกลับมาแล้วมั้ง
มาทำไม
เฮ้ยมันพูดไทยด้วยทุกคน
แต่ว่าอันนี้
มาดักทางทำไมเราจะกลับบ้าน เราจะกลับบ้าน
กลับไม่ได้
เฮ้ยทุกคนมันพูดไทยด้วยมันบอกกลับไม่ได้นะ ไอ้โจรป่าแน่เลย
ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะ
เฮ้ยหยุดด้วย หยุดด้วย
หิวข้าวต้องกินวะ
หิวข้าวก็ กลับไปดิมาทางไหนไปทางนั้นดิ
ไม่ได้
มาขวางทางเราทำไม ไปโจรป่า
หิวข้าว
ไป
โอ้ตกเริ่มหนักแล้วน้องทัน
เหมือนไม้มันจะมีตะปูนะ
ไหนโหทุกคนดูมันถือไม้นะมันทำเป็นอาวุธอะ
มีตะปูด้วยอ่ะ
เฮ้ย